บ่ลงดอกอ้วน บ่ลง บ่ลง <laughs> ขังไว้ปานหมูพี่น้อง หมูจีด หมูแคะ เห็นปะ เจ้าต้องอยู่ในกรงอย่างเดียว หมาจะกัด สวยงามพี่น้อง ออด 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 เลี้ยงเบิดสุอย่าง หมูหมากาไก่มีเบิดจ้า ไผอยากได้มาเด้อ มาเอาเด้อ บางเนี่ยนะ คู่หนึ่งอยู่นี่ เห็นปะ กำลังเป็นตาแพงจ้าพี่น้อง เลี้ยงง่าย บ่ได้กินห้ำเด้อ กินผัก กินหญ้า กินขนม กินเบิด กินขนมแหน่ กินข้าวกับปลากระป๋องหัวได้หมูข่อย เห็นบ่พ่อยำแกบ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 เดียว แซ่บบ่ ว้าด คือสิแซ่บคักเนาะนี่เนาะ กินเป็นเวลาเนี่ย โอ้ย อย่ากินพร่ำกินเผื่ออะไร ฮ้องฮู้ภาษาอยู่เนาะนี่เนาะ บ่มีฮอดกลิ่นขี้ ตาแพงเนาะพี่น้อง ข่อยก็แพงนะ แพงแพง เห็นบ่ คู่หนึ่ง กินข้าวกับปิ้งไก่พุ้นเด้อนี่เด้อ กินข้าวกับปิ้งไก่นะเนี่ยหมูนี่ ปลากระป๋องบ่ กินขนมบ่ กินมาม่าบ่ ให้เลี้ยงได้ก็มาเอาไปเลี้ยงเด้อ สวยงาม